สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูกลางวัน อาหารกลางวันค่ะ มื้อนี้กินสลัดโรล แต่ว่าเป็นสลัดแบบแหนมเมืองค่ะ น้ำจิ้มสิเป็นแบบนี้ น้ำจิ้มสิใส่เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแหนมเมืองใส่ถั่วบดเนาะค่ะ ลักษณะสิเป็นแบบนี้ แต่เขาเจ้า แต่ก็ว่าเฮ็ดแบบสลัดแหละ แต่ว่าเป็นสลัดโรล อันนี้เป็นกุยช่ายไส้เผือก ตะโกเผือก เป็นคนมักกินเผือก ส้มโอค่ะ ส้มโอมีสองสายพันธุ์มื้อนี้ กินกระเพาะปลานำค่ะมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันอีกเนาะค่ะ นี่เป็นเมนูกระเพาะปลาเฮา เป็นกระเพาะปลาที่ทำเองเนาะค่ะ ซดกระเพาะปลา มื้อนี้บ่กินข้าวดอก กับสลัดโรลนี่แหละค่ะ แล้วก็มีส้มโอหวานๆ เนาะค่ะ แล้วก็มีกุยช่ายเผือก สิส่ำนี้แหละค่ะ มื้อนี้กินนำกัน แซ่บๆ นำกันค่ะ กินกระเพาะปลา แล้วก็มีสลัด กุยช่ายไส้เผือก บ่กินข้าวค่ะ กินจั่งซี้ล่ะค่ะมื้อนี้ กระเพาะปลาก็เจ้าของเฮ็ดเองล่ะค่ะ เฮ็ดเองมันเป็นจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้กินกระเพาะปลาเยอะๆ ซื้อเองมันนิดเดียว ตะโก เบิ่งตะโกค่ะ ตะโกนี่แซ่บๆ เนี่ยเจ้าเนี่ย เผือกเขาเจ้าเฮ็ด น่ากิน น่ากิน อันนี้ก็กุยช่ายเผือก เปลือก แป้งบางๆ ค่ะ ตะโก้กับเผือกนี่ผุนมาจากบางรักไงคะ บางรัก บางรักบางลำพู กุยช่ายนี่มาจากคุณ ต้องไปซื้อเองค่ะมันไกล สั่งเข้ามันไก่มันแพงก็ต้องซื้อเอง ชอบตรงเป็นคนชอบกินเผือกค่ะนี่เผือกมันจะออกมาลักษณะนั้น เนื้อเผือก แซ่บแซ่บ กินของหวานของข้าวสลับกัน ลูกชาวนาชอบกินเผือกกินพันธุ์ กุยช่ายนี่กินมันแห้งแล้ว อยู่เมืองไทยก็ขอดีเนาะค่ะอาหารการกินเฮาหากินง่ายเนาะค่ะ ส้มโอกินบ่ไหวดอกมื้อนี้ของกินหลาย กินกระเพาะปลากับสลัดสองอย่างคือพอแล้วบ่ไหว น้ำสลัดคือออกแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด ออกหวานๆหน่อย สิออกแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วเอาถั่วลิสงส่งบดโรย อยากให้พี่น้องมากินไอ้กุยช่ายเผือก แป้งมันบาง แซ่บนะคะ กินคนเดียวบ่ไหว กินตะโกอันนึงก็อิ่มแล้ว กินสลัดกับไอ้ กระเพาะปลานี่ก็อิ่มแล้ว อยู่ใกล้กันก็สิเอิ้นกันมากินอยู่ดอกเนาะค่ะ มันอยู่ใกล้กัน น้ำสลัดนี่เขาเฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้ สลัดโรลเฮ็ดแบบไอ้กุย ไอ้แหนมแบบ แหนมเมืองนะ เขาเฮ็ดน้ำจิ้มแบบนั้น สิออกหวานๆหน่อย คือน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บค่ะ จบคลิปไปแค่นี้เนาะค่ะ มันยาวแล้วเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ ปากคาคำเข้า <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น สวัสดีค่ะ